แจ้งข่าวดีรัฐแจกของขวัญปีใหม่กลุ่มนี้รับเงิน 1,000 บาท เป็นกลุ่มไหนยังไงเช็คสิทธิ์กันในคลิปนี้ค่ะ ก่อนไปฟังพร้อมๆกันใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วย ข้อมูลนี้จาก Facebook Fanpage ไทยคู่ฟ้านะคะโพสต์ไว้อย่างเป็นทางการแล้วค่ะ แจ้งข่าวดีนะคะ ได้มีการอนุมัติหลักการร่างกฎกระทรวงนะคะ ในการจ่ายเงินประโยชน์ทดแทนในกรณีสงเคราะห์บุตรให้กับผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 เพื่อบรรเทาภาระการเลี้ยงดูบุตร แล้วก็เป็นของขวัญปีใหม่ปี 68 ให้แก่ผู้ประกันตนนะคะ โดยสาระสำคัญนะคะ มีอยู่ 2 เรื่องด้วยกันก็คือ 1 ค่ะ เพิ่มอัตราการจ่ายผลประโยชน์ทดแทน กรณีสงเคราะห์บุตรในอัตราเหมาจ่ายนะคะเป็น 1,000 บาท ซึ่งปัจจุบันนั้นรับกันอยู่ที่ 800 บาทนะ ได้รับเพิ่มอีก 200 เป็น 1,000 บาท ต่อบุตร 1 คนต่อเดือนนะคะ ซึ่งต่อไปนี้ก็จะได้รับอัตราใหม่ตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นไปนะคะ ส่วนในเดือนธันวาคมนี้ก็ยังรับกันอยู่ 800 บาทนะคะ ก็ช่วงปลายเดือนนี้นะคะ เงินก็จะเข้าตามปกติเท่าเดิมก่อน พอเริ่มเดือนมกรานะคะ ก็จะได้รับ 1,000 บาทเลย เพราะว่าเรื่องนี้นะคะเขาให้มีผลบังคับใช้สำหรับการจ่ายประโยชน์ทดแทนเนี่ยตั้งแต่ 1 มกราคมปี 68 เป็นต้นไป คราวนี้ผู้ประกันตนเนี่ยจะต้องทำอย่างไรบ้างสำหรับผู้ประกันตนณปัจจุบันที่รับเงินสงเคราะห์บุตรอยู่นะคะ กลุ่มนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะ เวลาที่เขาปรับอัตราใหม่นะคะ ก็ได้รับการปรับแบบอัตโนมัติไปเลยค่ะ ส่วนใครที่ตอนนี้นะคะตั้งครรภ์อยู่หรือว่าเพิ่งคลอดน้องออกมานะก็ไปยื่นเรื่องรับเงินในกรณีสงเคราะห์บุตรได้เลย ซึ่งถ้าหากว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นผู้ประกันตนทั้งคู่ ก็ให้เลือกใช้สิทธิ์ของใครคนใดคนหนึ่งได้นะคะ โดยการใช้สิทธิ์ต่อ1ครั้งเนี่ยจะใช้สิทธิ์สำหรับบุตรได้ไม่เกิน 3 คนนะคะ เรียกได้ว่าบ้านไหนมีลูก 3 คนอายุไล่เลี่ยกันนะคะ ตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 6 ปีเนี่ยก็รับ 3,000 บาทต่อเดือนเลยทีเดียวนะคะ ทุกคน หรือบ้านไหนมีแค่คนเดียวนะคะ ก็รับ 1,000 บาทนั่นเองค่ะ สามารถยื่นเรื่องนะคะ หรือติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานประกันสังคมใกล้บ้านได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมาตรการดีๆ มาช่วยเหลือประชาชนนะคะ กลุ่มผู้ประกันตนได้รับเงินเพิ่มแล้ว ส่วนกลุ่มอื่นๆนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางที่ยังรอกันอยู่ว่าจะได้รับการปรับเงินเมื่อไหร่นะคะ ทั้งในกลุ่มผู้พิการ 1,000 บาทถ้วนหน้า เด็กนะคะ เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดจากทางพม. 600 บาททุกคนแบบไม่คัดกรองรายได้ และกลุ่มผู้สูงอายุนะคะที่รับแบบขั้นบันไดนะคะ แต่จะเริ่มที่ 700 บาทไปจนถึง 1,250 บาทนะคะ กลุ่มนี้เนี่ยก็คาดว่าจะเริ่มได้รับอัตราใหม่ได้ในปีงบประมาณ 2569 นะคะ หรืออาจจะเป็นในช่วงของเดือนตุลาคมปี 68 นั่นเองค่ะทุกคน ถ้าเกิดว่ามีการฟันธงนะคะ อนุมัติแน่ชัดชัดเจนเมื่อไหร่นะคะ เกดมาอัปเดตให้แน่นอนสำหรับคลิปนี้เนี่ยอัปเดตให้กลุ่มผู้ประกันตนแล้วนะคะ 1,000 บาททุกคนนะคะสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 และ 39 1,000 บาทต่อคนต่อเดือน ได้รับอัตราใหม่เป็นของขวัญปีใหม่กันแล้วนะคะ วันนี้ใครฟังมาถึงตรงนี้แล้วก็ฝากบอกต่อฝากกดแชร์แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ